นั่งเมืองเนียมตะเรือนี่ก็ตาลายเด้อพี่น้อง แลเนี่ยกลกันให้กระตูรถไฟเลย สี่ลำห้าลำพี่น้อง หุ่นกำลังมาอีกอยู่พี่น้องหุ่นต้องหุ่นมาอีกสอง มาอีกสองมาอีกสาม ลำที่ห้าครับผม มาวานแหเด้อพี่น้องได้ทายหอดเรือพร้อมพี่น้องเอ้ย เรือเลียนผ่านหลายหด น้ำลงพี่น้องน้ำลงเรือก็แล่นหลายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เอ็มที ฮอดมา
มันมาทั้งพี่แล้วว่าน้ำมันสิแม่นบ่
แม่นมา อ๋อพี่น้อง
ว่ามันสิ น้ำไปพุ่นนะ
รอบที่สองเด้อพี่น้องนี่ตะเบิ่งเอา
แต่ตัวของเขาก็สิทันบ่ทุก
<laughs> ปลาตัวนี้คือสิดื้อคักแท้พี่น้อง เอา ไข่เคียงกับบังเก่าเด้อพี่น้องนี่ หมดโต
ลงไหลไปพุ่น
จัดไปอีกเลยพี่น้อง
ดึกไปทั้งพุ่นเลย
น้ำลงตรงคุณแล้ว
นั่นแหละ
เอาไปเคลียร์เอา ครับหมดโตโอ้มีแนวถอนพร้อมด้วยเนี่ย
มันไผมัน
มันมีเหล่าเนี่ยเราอยู่หลังรถผมอ่ะ
อ้าวแต่ของคนบอกกันว่า
กินของสงฆ์
ยืนถมนะเขา
เกี่ยวยังไงโยมกับยากับโยม โอ้บานมักไปเลยบ่นะ แต่ว่าตัวใหญ่ตัวนี้
มักไว้เลยไป
ผมว่าอีพอโดดเราก็ขึ้นแล้วว่านะแต่ว่ามันแหน่วะเนาะ
ยังน้ำบ่
เออ มันลงเลยหักนั่นบ่
พูดแล้วพูดประมาณ6 โมง6 โมงกว่าๆขึ้น6 โมงทุ่มหนึ่งหมดแล้ว นี่ที่ตัวนี้ได้เยอะได้เยอะ กำลังดีเลย
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ถือว่ามันอยู่เด้อพี่น้องนี่
แล้วก็
นี่พี่น้อง
ใหญ่กว่าปลาเข็งอยู่
ปลานิลพี่น้องปลานิล ตอนนี้ว่าขึ้นดูนี่
สงสัย รถยนต์ มันก็จังซั่นแล้วสมพ่อเรามันแล่นเร็วมันเลยบ่ทัน
โยนยันแขนลอยพี่น้องว่าปลานิลมันไวเด้อพี่น้องเอ้ย
สวยงาม
นี่ครับผม
ปลานิ่นนะครับ
ปลานิ่นครับ เดี๋ยวมาเจอ หมวดโตด้วยพี่น้อง กำลังเตรียมอุปกรณ์ตกเบ็ดอยู่ครับผม มาลุ้นด้วยกันครับว่า เส้นเบ็ดหมวดโตครับ วันแหครับไอ้หำน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เราผู้ใดสิมัน ครับผม
เลยดึกรถไปทางไหนก็ไป ไปไกลๆเลย
<laughs> ป้าบ
ว้าว
เอาไปเรียบร้อยฟังเรียบร้อย
มันถือหัวมันเลย
<laughs> มัน
เนาะ
ไปขั้นเดียวเนี่ย
มีหลาย ใส่จะไปใส่จะไปใส่จะไป
เอา ย้อนหลอกไปทางไหน
นี่ละเอามึงนี่ละ เดี๋ยวมึงเด้อ
ย้อนลงหัว
เอา
ข้าวจะตัวนะเนาะ
เว้ย เฮ้ยปลาข้าวนี่ต้องเอาเงี้ยเราเงี้ยนั่น น้องปังไม่ค่อยกินหรอก
ใส่เดือนบ่
ต้องหาเงี้ยเป็นนะ
มาลุ้นกันครับว่าเส้นแหครับเส้นตกเบ็ดเด้อพี่น้องเด้อหมวดโต หากินรวมกันว่าผู้ใดสิมานพี่น้อง
นี่
นี่ครับผมเอาขึ้นได้พี่น้อง
ยอด
<laughs> เอาขึ้นได้เอาขึ้นได้ครับผมนี่ <laughs> ปลาดุกพี่น้องปลาดุก เอ้ย ชอบเอาขึ้นได้ครับผมนี่
ว่าบัวหอดวานบัวหอดหอดสวยเลย โอ้สวยงามตามท้องเรื่องเลยเด้นี่
เราเรื่อง
โอ้ยงามๆเลยพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้อง
สายไหนสายแน่นอนเลย
มานี่แล้วพี่น้องแต้มหนึ่งพี่น้อง
แต้มครับ
ปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาตัวนี้ นี่ครับผม
ตัวกำลังงามนะครับ สวย
ไป
พักผ่อนพักผ่อนในตัว
แต่ตอนลอยๆเด้อ เดี๋ยวภาษาว่าติดตามเด้อ
รออยู่แล้วแหละ <laughs> คนมันรออยู่แล้ว <laughs> นี่ครับ
คือตอนนั้นมอมันไปงานศพเบิ่ง
แม่นไปแล้วไปแล้วเห็นอยู่บอกไปงานศพอันของอันนั้นว่าพอวิญญาณว่าซั่น ไปกับมาน้อยวัดไทยอ่ะ คือบ่
คือครับผมคือ โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องเด้อวัสนีตะเวนกสิตกดินเลยนะพี่น้องเด้อ <laughs> มื้อนี้ ดีๆไหมหมดโต
ได้เลยครับผม
เอาไป มองมันหน้า
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาไป
มองปลามองปลาหลายไหม
ใช่เดี๋ยวพาไป
นี่ครับผม กันมีโอกาสดีๆเขาจะไปเนาะ
ไปดิไปดิไปนอนค้างคืนด้วย
นอนไปนอนค้างคืนเลย
ใช่ครับ
ครับผมรอจังหวะดีๆก่อนเนาะ
เดี๋ยวเอาเด็กมานวดด้วยนะ
<laughs> จัดไปจัดไป
ชั่วคราวได้ แต่ห้ามนานนะ เดี๋ยวตีใหม่ดีกว่ามั้งผมว่า ตีไปใหม่ดีกว่า
ครับพี่น้องที่เป็นจิตตกดินเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีๆเลยครับผมครับผม
ยังทีล่องมือในแบงค์ มองนี้ไหม มองอ้อยไปนี่ไหม ที่เขาปะ
ปลามันบ่หลายปานนั้น
เงินวะ มันมาเขาเนาะป่าแม่น้ำใหญ่ไปนี่เนาะ มันคือป่าบัวป่าหยังเนาะ
ช่วงมันเข้ามามันก็ไหลดีเด้ แต่มันหลายมันก็หลายอยู่ปลามันบ่แต่ปกตินี่โอ้ปลาดุกนี่มันแก้วเลยนี่
แจ็คกี้
แม่ปลาดุกหลายผมตกอ่ะปลาดุกได้หลายดิปลาดุกอ่ะ
น้ำจังซี่นี่เป็นแต่ปลาดุกหลายอยู่ที่
เออ
โอ้ย
ช่วงปลาเขาก็เขาดีเขาร้าย
ไปที่ทางไหนก่อน
ครับผลงานนะพี่น้อง แต่ครับเขาแรกนะพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวเฮาสิย่างเกลือเด้อพี่น้องเด้อ เมนูแต่อาหารล่ะครับผม นี่พี่น้อง ครับผม คลิปนี้ก็ต่อได้พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพราะเป็นแรงใจ ให้น้ำเนยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม เอาปลามาปล่อยไว้เด้อพี่น้อง เอามาปล่อยไว้ ว่า เอาวานมาเมื่อกี้ห้าว่าห้าสี่อย่างห้าบริอย่างครับผมเอาไปปล่อยไว้ก่อน แล้วจะ เอามากินมื้อหลังพี่น้องเอามาพักไว้อยู่บ่อก่อน